คุณน้าคะ
เอ้าคุณออน นี่คุณออนจะไปไหนคะ
ออนจะออกไปข้างนอกไปบำเพ็ญประโยชน์กับโครงการสักหน่อยค่ะ ว่าจะไปกวาดถนน ออนฝากคุณน้าดูแลบ้านให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะคุณออน
ขอบคุณมากค่ะ
ข้าวของเขาพัง ป้าไม่มีปัญญาชดใช้ให้เขาหรอกนะ เข้าใจไหม ถ้างั้นป้าไปก่อนนะ รีบทำให้มันเสร็จล่ะ ป้าขอย้ำอีกทีนึงนะ ว่าอย่าทำอะไรเข้าของเขาพังล่ะ เข้าใจไหม
รู้แล้วนะป้า จะย้ำอะไรนักหนาเนี่ย ฮัลโหล ที่เราทานข้าวกันวันเนี้ย มาทานข้าวที่บ้านฉันแทนไหม เดี๋ยวฉันออกไปรับเอง
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอะอยากจะเห็นบ้านของยายเตยแล้วว่าจะใหญ่แค่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยพวกแก นั่นมันยายออนไม่ใช่เหรอ อ้าว ออน ทำไมมากวาดถนนอยู่แบบนี้ล่ะ ไม่อยากจะรู้เลยนะเนี่ย ว่าตั้งแต่เธอเรียนจบมา ชีวิตเธอจะตกต่ำย่ำแย่ขนาดนี้อ่ะ
นี่ พวกเธอจะไปไหนกันเหรอ
แล้วแกเนี่ยจะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
นุ้ย เขาอุตส่าห์ถาม แกตอบเขาหน่อยสิ
โอ๊ย อ่ะฉันบอกให้ก็ได้ คือพวกเราเนี่ยจะไปกินเลี้ยงย้อนหลังวันๆกันนะ เตยเขาก็เลยชวนให้พวกเราเนี่ยไปกินเลี้ยงที่บ้านของเตยเขาอะ
ที่บ้านเตยอ่ะอยู่ในโครงการแถวนี้เองนะ ฉันเห็นว่าราคาหลังละ50 ล้านเลยนะ
เนี่ยบ้านฉันอยู่ข้างหน้านี้เอง ซอย8บ้านเลขที่609แม่ฉันเนี่ยเพิ่งซื้อให้ใหม่เลยนะ
นี่มันบ้านเลขที่ฉันนี่ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของเธอเองเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ถ้าไม่ใช่บ้านฉัน เราคิดว่าเป็นบ้านเธอเหรอฮะ <laughs> นี่ ถ้าไม่ใช่บ้านฉันเนี่ยฉันจะกล้าพาเพื่อนๆของฉันน่ะไปที่บ้านหรอ
งั้นฉันขอไปกินเลี้ยงด้วยคนสินะไหนๆเนี่ยพวกเราก็เคยเรียนที่เดียวกัน ฉันขอไปกินเลี้ยงด้วยคนนะ ชาติเนี้ยฉันยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าฉันจะมีโอกาสได้เข้าไปเหยียบที่บ้านหรูขนาดนั้นหรือเปล่า ขอไปด้วยคนนะ
ที่เธอพูดมาก็จริงนะ ดูสภาพเธอในตอนนี้แล้วเนี่ย ทำงานทั้งชีวิตก็คงไม่มีปัญญาซื้อบ้านหรูๆหรอก <laughs> งั้นวันนี้ถือซะว่าส่งเคราะห์เธอก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันเนี่ย จะพาเธอไปดูบ้านหรูๆของฉันเองนะออน
ว้าว ถือว่าเป็นบุญตาของฉันเลยแหละ
ไปกันเถอะ
ฉันจะคอยดูว่าเธอจะเล่นได้สักกี่น้ำ
มา ทุกคนเข้ามาเลยนะ ทำตัวตามสบายเลย นี่บ้านฉันเองแหละ
เตย บ้านแกโคตรใหญ่เลยอะ แล้วก็หรูหราด้วย แค่ห้องน้ำนะ ใหญ่กว่าบ้านฉันไปทั้งหลังเลยอะ
ใช่ บ้านหลังละ50 ล้านแบบเนี้ย โอ้ยฉันคงต้องทำงานทั้งชาติแน่เลยอะกว่าจะมีแบบนี้ได้อะ
ของแบบเนี้ยมันพึ่งเงินเดือนไม่ได้หรอกนะ มันต้องอาศัย บุญวาสนาอย่ะ
ฉันเนี่ยอิจฉาแกจริงๆเลยอะที่แกมีแม่ทั้งรวยแล้วก็รักแกมากขนาดเนี้ย แกนี่โคตรโชคดีเลยอะ แต่ทำไมสมัยเรียนฉันไม่เห็นจะเคยรู้เลยว่าแกเคยเป็นลูกคนรวยมาก่อน
ช่วยไม่ได้อะนะ ก็คนมันเกิดมารวยอะ นี่ ยายอ่อน เธอหัวเราะทำไม หรือว่า เธออิจฉาฉัน
เออจริงสิออน ตอนนี้เธอพักอยู่แถวไหนเหรอ แล้วมีรถมีบ้านกับเขายังอ่ะ
นัดทำไมไปถามออนแบบนั้นล่ะ ยายออนอ่ะเขาเป็นแค่คนกวาดถนน จะมีปัญญาที่ไหนไปซื้อบ้านซื้อรถล่ะ
เออ นั่นดิ
ถ้าให้ฉันเดานะหรูสุดก็แค่ เช่าห้องอยู่นั่นแหละ
นี่เตย เราเป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกันมาตั้งหลายปี ไม่เห็นเธอจะต้องพูดแรงขนาดนี้เลยนะ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ฉันพูดแทงใจดำเธอเกินไปเหรอ ที่ฉันจำได้นะว่าสมัยเรียนอะ พ่อแม่เธอขายข้าวแกงอยู่หน้าโรงเรียน วันๆนะเอาแต่ป่าวประกาศไปทั่วว่าลูกตัวเองเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียน แล้วเป็นไงล่ะ ดูตอนนี้สิ มากวาดถนนอยู่ข้างทางแบบเนี้ย ชีวิตตอนเนี้ย แย่กว่าตอนขายข้าวแกงอีกนะ นี่ ฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนเก่าหรอกนะ ไหนๆกวาดถนนอยู่ข้างทางเนี่ย มันก็ได้เงินแค่ไม่กี่บาท งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เธอมาเป็นแม่บ้านที่บ้านของฉัน ทำงานสัก20 ปี เธอก็อาจจะมีเงินไปซื้อบ้านหลังเล็กๆได้ประมาณ ห้องน้ำบ้านฉันอะ
เตย บ้านเธอก็ออกจะหรูนะ ไม่มีของกินอะไรมาต้อนรับเพื่อนๆหน่อยเหรอ
เออ มีสิ ทำไมจะไม่มีล่ะ ทุกคนขนมบนโต๊ะเนี่ยกินได้ตามสบายเลยนะ
ฉันเอาอันนี้
น่าแกะดิ
โอ้โหสั่งมาดิ
อร่อยอ่ะ บ้านเตยเนี่ยทั้งใหญ่แล้วก็ของกินเยอะดีเนาะวันหลังมา
ของกินนี่
โห กินแบบไม่มีมารยาทเลยเหรอเนี่ย ไม่เจอกันตั้งนาน นิสัยแต่ละคนยังเหมือนเดิม
กินสิ กินสิ กินเยอะๆเลยนะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย
คุณน้า
ว่าไงคะหนูออน
คุณน้าเข้ามาหาหนูในบ้านหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ จะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะหนูออน
อันนี้เผ็ดไหม
อืมแหม่อืม
ไอ้นัท
อืม
ทำบ้านเขาพังหรอ
อืมอร่อยอ่ะ
ตะกะจริง
เตย นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ป้าบอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งของของคุณออนเขา นี่แกรีบขอโทษคุณออนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณออนคะ ป้าขอโทษแทนหลานสาวของป้าด้วยนะคะ
อะไรเนี่ย งั้นบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านของยายเตยอะดิ
แสดงว่า บ้านหลังนี้ เป็นของออนงั้นเหรอ
เป็นไปได้ไง
เป็นไปไม่ได้อะ พ่อแม่ของแกขายข้าวแกงอยู่หน้าโรงเรียน จะมีปัญญาที่ไหนมาซื้อบ้านหรูๆแบบนี้
แกหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ รีบขอโทษคุณออนเขาเดี๋ยวนี้ เร็วๆ
ขอโทษ
พูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ฉันขอโทษ
ออน
ต่อไปเงินเดือนพวกเราก็จะได้18,000แล้ว
จริงเหรอแก เฮ้ย เริ่มพรุ่งนี้แล้วเหรอ ดีจังเลยอ่ะ ฉันจะได้มีเงินเก็บกับเขาสักที
มีอะไรอะทำไมดีใจอะไรกันขนาดนั้น
เมื่อกี้หนูดูข่าว รัฐบาลประกาศให้พรุ่งนี้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาทค่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นเจรู้แล้วล่ะ
เจ๊จะขึ้นให้พวกเราไหมคะ
ขึ้นสิ ถ้าเจไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวตำรวจก็มาจับเจหรอก แต่เจ๊อ่ะต้องไล่พวกเธอคนใดคนหนึ่งออกนะ
เอ้า ทำไมล่ะคะเจ๊
เจ๊อะก็ไม่ได้อยากไล่พวกเธอออกหรอก ร้านเจ๊ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก ต้องมาจ่ายเงินเดือนให้พวกเธอคนละ18,000เจ๊จะไปเอากำไรมาจากไหนล่ะ ไหนจะค่าวัตถุดิบ ค่าน้ำมันรถก็แพงขึ้นทุกวัน ร้านเจ๊อาจจะอยู่ได้อีกกี่เดือนก็ไม่รู้ แล้วเนี่ยพวกเธอดูสิ ร้านเจ๊ก็ไม่ใช่จะมีลูกค้า เดือนเนี้ยเจ๊ไล่พวกเธอออกหนึ่งคน เดือนหน้าเจ๊อาจจะต้องปิดร้านไปเลยก็ได้นะ
ทำยังไงดีอะเชอรี่ ตอนแรกคิดว่ารัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาทแล้วชีวิตเราจะดีขึ้น แต่ทำไมเรากลับตกงานล่ะ
คิดไม่ถึงเลยอะว่าจะเป็นแบบนี้ เจ๊คะอย่าไล่พวกเราออกนะคะ นะคะ
เจ๊คะ เจ๊อย่าไล่พวกหนูออกเลยนะคะ
ถ้าเจไม่ไล่พวกเธอออก งั้นเจไม่ขึ้นเงินเดือนให้ได้ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพวกเธอก็ไม่ยอมอ่ะ งั้น เอานี้เลย พวกเธอเลือกเอาเลย ใครจับได้ไหมสั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานละ
ก๊อฟ กัง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณสองคนต้องแบ่งเวรทำความสะอาดห้องทำงานแล้วก็ห้องน้ำด้วยตัวเองแล้วนะ
คุณไม้คะ ไม่เป็นไรค่ะเรื่องพวกนี้ฉันจัดการคนเดียวก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ ที่ผ่านมาแม่บ้านก็ทำคนเดียวมาโดยตลอด ทำไมพวกเราต้องทำด้วยครับ
ฉันก็ไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอก แต่รัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาท เราจะจ้างแม่บ้านด้วยงบ 18,000 บาทต่อเดือน บริษัท คงแบกรับภาระหนี้ไม่ไหว เมื่อวานฉันได้ประชุมกับคณะกรรมการแล้ว เราตัดสินใจเชิญแม่บ้านออก
คุณไม้คะ จู่ๆมาไล่ฉันออกแบบนี้ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะคะ โอ๊ย เศรษฐกิจแบบนี้ฉันคงไปหางานใหม่ทำไม่ได้หรอกค่ะ คุณไม้อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาเธอตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลบริษัทได้เป็นอย่างดี แต่ เราก็ต้องลดต้นทุนของบริษัท หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
ทำไงดีวะ ถ้าค่าแรงขึ้นแบบนี้ เงินเดือนเราก็ไม่ขึ้น แต่ค่าครองชีพแพงขึ้นทุกวัน
คุณน่ะแค่ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแต่ฉันต้องตกงาน ฉันเนี่ยสิที่ลำบาก
รัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
พี่คะ ไปหน้าปากซอยค่ะ
ได้เลยน้องขึ้นรถ 20 บาทครับ
เอ้า ปกติก็10 บาทเองนี่ ทำไมวันนี้เก็บหนู20 บาท
น้องครับ ตอนนี้ค่าน้ำมันมันแพง ค่าแรงขั้นต่ำก็ขึ้น ค่ารถก็ต้องขึ้นด้วยสิครับ
แล้วทำไมพี่ไม่บอกหนูก่อนนะ
เอ้า ก็น้องไม่ได้ถามนี่
เอ้า เจ๊ หนูเอากะเพราหมูไข่ดาว1 จานค่ะ
เชอรี่กะเพราหมูไข่ดาว
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
มีอะไรเหรอ
ร้านเจ๊ทำไมขึ้นราคาแบบนี้ล่ะ จาก40เป็น70เลยเหรอ
ก็เงินเดือนพวกเธออะขึ้นเป็นเท่าตัวเลย นี่เจ๊ขึ้นราคาอาหารอะยังไม่ถึงหนึ่งเท่าเลยนะ เงินเดือนพวกเธอขึ้นอะต้นทุนทุกอย่างของเจ๊ก็ขึ้นหมด ค่าอาหารมันก็ต้องแพงเป็นเรื่องปกติอยู่ละ อ้าว หนู ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
ก็ หนูเพิ่งถูกไล่ออกจากงานนะคะเจ๊ บริษัทบอกว่า จ้างหนูไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เออ เนี่ย เจ๊ก็เพิ่งไล่ลูกน้องออกไปหนึ่งคน รัฐบาลปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทแบบนี้ นายจ้างอย่างเราก็ต้องปรับตัว <sighs> แต่หนูว่าก็ไม่ต้องไปคิดมากนะ ช่วงเนี้ยมันก็เป็นแค่ช่วงปรับตัวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวอะไรทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง
วันนี้หนูตกงาน ก็ต้องมีคนอื่นตกงานเหมือนหนูอีกเยอะแน่เลยอะ เฮ้ย แล้วหนูจะไปหางานอะไรทำล่ะเนี่ย
โอ้ยหนู ของแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา เออ ถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน เจ๊คิดค่าอาหารเท่าเดิมก่อนก็แล้วกันวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะเจ๊
ข้าวผัดหมูไข่ดาวหนึ่งครับเจ๊
จ้ะ แต่ร้านเจ๊อะราคาขึ้นแล้วนะ
โห70 บาทเลยเหรอเจ๊
ใช่จ้ะเดี๋ยวนี้ของทุกอย่างอะราคาขึ้นหมดแล้ว
ตายตายตาย เงินเดือนผมก็ไม่ขึ้นแต่ค่าครองชีพมาขึ้นแบบเนี้ย จะอยู่ไงวะเนี่ย
อ้าวเหรอ เงินเดือนเธอไม่ขึ้นกับเขาเหรอ แบบนี้ไปแจ้งความเอาผิดบริษัทได้เลยนะเนี่ย
แจ้งไม่ได้หรอกเจ๊ เงินเดือนผม22,000อยู่แล้วอะ
อ้าว เหรอ
ไข่ดาว ไม่เอาแล้วได้ไหมเจ๊
หุยเอาไปเหอะกินคู่กัน
ขายใบเท่าไหร่อะ
15 บาทพอ
ครึ่งใบแล้วกัน
ราคาเดิม ไปเชอรี่ ข้าวผัดไข่ดาว
แค่เนี้ย70รสชาติก็งั้นๆอะ
นี่เป็นเพียงมุมหนึ่งของเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่จะปรับตัวขึ้น ปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าวันนั้นมาถึง เราจะปรับตัวกันยังไง ทุกคนวางแผนกันไว้หรือยังคะ?